ย่อหน้านี้ครับ ตอนที่เริ่มสตาร์ทใหม่ๆนะครับ ระบบทำความเย็นเนี่ยก็อาจจะทำงานที่ อุณหภูมิกับความดันด้านดูดอ่ะ มันสูงกว่า สภาพการทำงานปกตินะครับ แล้วบ่อยครั้งเนี่ย ไอตัวความดันด้านส่งจ่ายครับมันก็สูงกว่า นะครับ สูงกว่าปกตินะ แล้วก็เลยจะกินกำลังมากกว่า อันนี้หมายถึงช่วงสตาร์ทนะครับ ช่วงสตาร์ทแรกๆเลยเนี่ยนะครับ ตอนเริ่มเดินเครื่องเนี่ย อุณหภูมิด้านดูดมันจะสูงผิดปกตินะครับความดันด้านสูงมันจะผิด คำว่าไม่ใช่ผิดปกติแบบมีอะไรเสียนะแต่ว่าช่วงสตาร์ทอ่ะอุณหภูมิความดันมันจะสูงกว่าปกตินะครับสูงกว่าการเดินเครื่องเมื่อมันเข้าที่เข้าทางไปแล้วนะครับ เป็น steady ไปแล้วเนี่ย steady state ไปแล้วเนี่ย แล้วผลที่ตามมาก็คือด้าน discharge ก็เลยจะสูงตามไปด้วยนะครับ แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่ามันก็จะกินกำลังสูงในช่วงสตาร์ทนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในช่วงวินาทีแรกๆนะครับวินาทีแรกๆของการเดินเครื่องเนี่ย มอเตอร์ก็ต้องการ มอเตอร์ก็ต้อง เอ่อ เหมือนกับ ต้องมีความสามารถที่จะจ่าย torque ที่มันเพียงพอได้นะครับ เพื่อ เพิ่มอัตราเร่งเพื่อเร่งนะครับเพื่อเร่งคอมเพรสเซอร์ให้ทำงาน ก็นึกภาพเหมือนกับมอเตอร์พยายามจะเริ่มหมุนคอมเพรสเซอร์จากสภาวะหยุดนิ่งนะครับ มันก็ต้องออกแรงเยอะหน่อยใช่ไหมช่วงแรกนะครับ เพื่อให้สร้าง torque ที่เพียงพอที่จะเร่งให้คอมเพรสเซอร์หมุนจากศูนย์ขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าสู่ ความเร็วรอบปกติของการทำงานจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย จะเป็น สามพัน รอบต่อนาทีอะไรก็ว่าไปนะครับ นะทั้งช่วงแรกก็จะกินพลังงานเยอะหน่อย อุปกรณ์ช่วยสตาร์ทนะครับ Assisted Start Device ก็ถูกนำมาใช้นะครับ นะสำหรับการใช้งานในเชิงในอาคารพาณิชย์นะครับหรือว่าในวงอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ อาจจะอยู่ในรูปแบบของการ unloaded start bypass หรือว่าการแต่งค่าความดันด้านดูดนะครับ อันนี้คือหัวข้อก่อนหน้านี้ที่อ่านกันไปแล้วครับที่ว่า เพื่อให้มันกินกำลังช่วงสตาร์ทน้อยหน่อยเขาก็จะไป unload ลูกสูบบางตัวบางแถวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะ ในด้านของไฟฟ้านะครับ ความ ต้องการที่พบบ่อยนะ frequent หมายถึงบ่อยๆ ก็คือการลด การกระชากนะครับ surge ก็คือไฟมาดีๆก็กระตุกปึ้งขึ้นไปอย่างเงี้ยเรียกว่า surge นะครับ การกระชากของไฟนะครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วง start up กระแสไฟในช่วง start up ของมอเตอร์มันจะแบบ สมมุตินี่คือกระแสปกตินะ ตอนสตาร์ทนี่มันจะพุ่งแบบพุ่งปืดขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ สามเท่าหกเท่า แล้วก็ค่อยร่วงลงมาที่ระดับการใช้ปกตินะกระแสที่มันจะกินปกติอย่างเงี้ย ไอ้ตรง surge ที่ว่านี่ก็คืออันนี้นะครับ ช่วงสตาร์ทเนี่ยมันจะกินกระแสสูงเพื่อเริ่มสตาร์ทมอเตอร์จากความหยุดนิ่งของมันนะครับ มันก็จะกินกำลังเยอะหน่อยสำหรับ เดี๋ยวนะอ๋ออ่านถึงนี่อุปกรณ์ช่วยสตาร์ทเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็น Star Delta นะครับ หรืออันที่เขาเรียกว่า Part Winding Start นะครับ ก็คืออาจจะใช้กำลังไฟฟ้าของมอเตอร์ใช้ขดลวดที่ไม่ใช่ full winding อ่ะไม่ได้ใช้แบบเต็มทั้งหมดอ่ะก็คือใช้ขดลวดบางส่วนนะเพื่อจำกัดการกินไฟอ่ะนะครับ ใช้ขดลวดบางส่วนที่เริ่มหมุนมอเตอร์ให้ได้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วพอมันเริ่มมีแรงเฉื่อยหมุนได้เองบ้างเนี่ยก็ค่อยค่อยเป็น full winding ก็คือจ่ายกระแสครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับคอมเพรสเซอร์แบบเปิดที่สำหรับคอมเพรสเซอร์แบบเปิดอ่ะนี้คอมมาทีหนึ่งนะสำหรับคอมเพรสเซอร์แบบเปิดมอเตอร์ขับเนี่ยก็สามารถกำหนดขนาดให้มันสอดคล้องกับสอดคล้องกับค่า pull down power นะครับ แล้วก็มีคล้ายๆช่องเผื่อนะครับ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ อืมหมายนะ คอมเพรสเซอร์แบบเปิดเนี่ย ไอตัวมอเตอร์ขับของมันเนี่ย ก็จะกำหนดขนาดเนี่ย ได้ให้มันเหมาะสมนะครับ accordingly ให้มันเหมาะสม เพื่อที่จะได้ไปชดเชยนะครับ หรือว่าครอบคลุมตัว pull down power นะกำลังที่ใช้ในการดึงลงนะครับ แล้วก็ต้องยอมให้มีความคลาดเคลื่อนได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกว่าไอ้ตัวค่าที่ต้องเผื่อกันระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้ถือเป็นเรื่องปกตินะครับ นั้นผลลัพธ์ออกมาคืออะไร ก็คือมอเตอร์ขับเนี่ย ก็จะเดินที่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็มักจะเดินที่ part load อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนออกแบบนี้เราแบบออกแบบเผื่อไงนะครับ ออกแบบเผื่อ เนาะแล้วแถมยังมีช่องว่างให้เผื่อได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์ก็คือมอเตอร์ขับเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็จะทำงาน part load นะครับ ในช่วงระยะชีวิตของมันใช่ไหม สมมุติเรา ต้องการโหลด แปดสิบ อย่างเงี้ย โหลด แปดสิบ แรงอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่มีใครออกแบบมอเราเลือกใช้มอเตอร์ขนาด แปดสิบ แรงพอดีเป๊ะหรอกเขาก็ต้องเผื่อหน่อยนึงอย่างเงี้ย นั่นแหละก็คือสิ่งที่เขาพูดว่าเป็น allowance อย่างเงี้ย นั้นบางทีต้องการ แปดสิบ แรงม้าอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องเลือกใช้มอเตอร์ขนาด ร้อย แรงม้าอย่างเงี้ย มันจะได้ครอบคลุมแล้วมันจะได้มี จะได้มี allowance นะครับ เผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้หน่อยนะครับ แต่เผื่อเยอะมันก็เปลืองใช่ไหมเพราะมันต้องซื้อเครื่องจักรตัวใหญ่ขึ้น ต้นทุนสูงขึ้น ค่าบำรุงรักษาสูงขึ้นอย่างเงี้ย ก็ไม่ควรจะเผื่อมากเกินไปนะครับ นั้นผลลัพธ์ก็คือมอเตอร์ขับเนี่ยก็จะทำงานส่วนใหญ่ของชีวิตมันเนี่ยอยู่ที่ part load นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็อาจจะต่ำกว่า แปดสิบเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ พอทำ part load เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเครื่องจักรที่ทำงานที่จังหวะไม่เต็มพิกัดเนี่ยประสิทธิภาพมันจะต่ำลงนะครับ แล้วก็มันจะมีอ่ะมันกินกระแสไฟต่ำลงนะครับ แต่ว่า ไม่ใช่ผลดีเท่าไหร่นักนะ เพราะว่ามันทำให้ power factor ต่ำลงนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ดี อันนี้ก็จะเท่ากับว่า เราจ่ายค่าไฟแต่ว่าเราเอาไฟมาใช้งานจริงเนี่ยมาใช้ใน actual work ไม่เท่าไหร่นะครับ สำหรับ คอมเพรสเซอร์แบบ semi hermetic แล้วก็แบบ hermetic นะครับ ไอ้ลักษณะของการสตาร์ทเนี่ย มันถูกกำหนดโดย เพื่อให้แน่ใจว่า จะไม่มีการ oversize ขนาดของมอเตอร์เนี่ยมากเกินไปนะครับ โอเค ก็เป็นอันจบหัวข้อ สี่จุดแปด นะครับ ว่าด้วยเรื่อง Open Compressor นะครับ ลักษณะเป็นยังไง แล้วก็ มีข้อควรระวังตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวข้อถัดไปเราจะขึ้น สี่จุดเก้า นะครับ เป็นเรื่อง strainer นะ อันนี้เรื่องตัวกรอง สิ่งสกปรกในท่อ การหล่อลื่นนะครับ น้ำมันหล่อลื่น แล้วก็ตัวให้ความร้อนแก่ crankcase หรือว่าตัว เสื้อนะ หรือตัว casing ของ ของคอมเพรสเซอร์นะครับ ไม่ใช่ ถูกละไอ้ไม่ไม่ใช่ crankcase ไม่ใช่เสื้อของคอมเพรสเซอร์ crankcase หมายถึง เสื้อหรือตัว housing หรือตัว casing ของ ของตัว ตัว crank อ่ะตัวเพลาข้อเหวี่ยงแล้วก็กลไก linkage ต่างๆ ที่อยู่ข้างในนั้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเป็นหัวข้อ สี่จุดเก้า นะครับ เดี๋ยวอ่านต่อไป